ลู่ทางอาหารออร์แกนิกไทยในยุโรป อาหารออร์แกนิก คืออาหารที่ผ่านกระบวนการการผลิตที่ปราศจากการใช้สารเคมีเจือปน แต่เป็นอุตสาหกรรมอาหารที่มาจากวงจรธรรมชาติ เช่น กระบวนการเพาะปลูกพืชผักและผลไม้ที่ปราศจากปุ๋ยเคมี ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ สารเคมีกำจัดวัชพืช หรือยาฆ่าแมลง รวมถึงสารเคมีสังเคราะห์อื่นๆ การเพาะพันธุ์และเลี้ยงดูสัตว์ที่ปราศจากสารฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตและยาปฏิชีวนะ รวมถึงอาหารในการเลี้ยงดูสัตว์ ก็ต้องเป็นอาหารธรรมชาติที่มาจากกระบวนการเกษตรอินทรีย์เช่นกัน อุตสาหกรรมเกษตรออร์แกนิกโลกขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่จำนวนพื้นที่เพาะปลูกเกษตรออร์แกนิก ประมาณการว่าในปัจจุบันมีพื้นที่เพาะปลูกออร์แกนิกทั่วโลกกว่า สามร้อย ล้านไร่ มีผู้ผลิตกว่า สองจุดสี่ ล้านรายใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเทศ และมูลค่าตลาดอาหารออร์แกนิกประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท โดยมีปัจจัยบวกมาจากกระแสคนรักสุขภาพ ความต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กอบกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ผ่านมารัฐบาลไทยมีนโยบายต้องการยกระดับการผลิตอาหารในภาคอุตสาหกรรม และธุรกิจบริการอาหารของไทยในกลุ่มอาหารอนาคต หรือ Future Food ให้มีคุณภาพปลอดภัย มีคุณค่าโภชนาการที่เหมาะสม ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตการเกษตรของไทย ให้สอดคล้องกับกระแสการบริโภคของตลาดโลก สเปนมีพื้นที่เพาะปลูกออร์แกนิกมากที่สุดในยุโรป ตลาดในยุโรปนับเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงสุดของกลุ่มอาหารออร์แกนิก ซึ่งในที่นี้เราหยิบยกกรณีความน่าสนใจของตลาดอาหารออร์แกนิกในสเปน รวมทั้งลู่ทางการขยายตลาดอาหารออร์แกนิกไทยในแดนสเปน โดยอุตสาหกรรมตลาดอาหารออร์แกนิกโลก สเปนเป็นอีกประเทศที่มีความสำคัญ เนื่องด้วยจำนวนพื้นที่เพาะปลูกเกษตรออร์แกนิกมากที่สุดในยุโรป และสูงเป็นอันดับที่ห้าของโลก คิดเป็นร้อยละแปดของพื้นที่การเกษตรของประเทศ ขณะเดียวกันตลาดอาหารออร์แกนิกของสเปนก็เป็นอันดับที่สิบของโลก โดยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามียอดจำหน่ายสินค้ามูลค่ารวมประมาณ หกจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท นอกจากนี้ สเปนก็ยังสร้างรายได้จากการส่งออกสินค้าอาหารออร์แกนิกประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทผัก ผลไม้ ไวน์ และน้ำมัน โดยตลาดหลักคือสมาชิกสหภาพยุโรป โดยเฉพาะประเทศเยอรมนี ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี สวีเดน และเนเธอร์แลนด์ แม้ว่าสเปนจะเป็นผู้ผลิตอาหารออร์แกนิกที่สำคัญของ อี ยู แต่ยังขาดสินค้าอาหารออร์แกนิกแปรรูปที่มีมูลค่าเพิ่มสูง ทำให้สเปนยังมีความต้องการที่จะนำเข้าสินค้าออร์แกนิก เพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคภายในประเทศ โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสเปนนำเข้าสินค้าออร์แกนิกปีละ สองจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าดังกล่าวมาจากสมาชิกสหภาพยุโรป และสหรัฐ ลาตินอเมริกา อินเดีย ประเภทสินค้านำเข้าที่สำคัญในสเปน เช่น ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธัญพืช นมถั่วเหลือง อาทิ เครื่องดื่ม เส้นพาสต้า แป้ง ซอส ข้าว น้ำซุป เครื่องปรุงรส เมล็ดธัญพืช อาหารสัตว์และวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมออร์แกนิก อาหารสำหรับเด็ก อาหารเสริม เครื่องดื่มให้พลังงาน กาแฟ ชา และเครื่องดื่มสมุนไพรจากโกโก้ และผลิตภัณฑ์สำหรับอาหารเบเกอรี่ ผักผลไม้ตามฤดูกาลและผักผลไม้เขตร้อน สินค้าอื่นๆที่มาจากแหล่งสัตว์และพืช ปัจจุบันตลาดอาหารออร์แกนิกครองสัดส่วนตลาดอาหารสเปนมากกว่าร้อยละ หนึ่งจุดหกเก้า ซึ่งแม้จะยังไม่สูงมากนัก แต่เห็นได้ว่าอาหารประเภทนี้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตคนสเปนมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการดูแลสุขภาพเพื่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารเคมีตกค้าง และเชื่อว่าอาหารออร์แกนิกมีคุณภาพสูงกว่าและรสชาติดีกว่าอาหารอื่นๆทั่วไป โดยอาหารออร์แกนิกที่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่เป็นอาหารสด ได้แก่ผัก เนื้อสัตว์ ธัญพืช ผลไม้และผลไม้กระป๋อง น้ำมันมะกอก และนมหรือผลิตภัณฑ์จากนม ทั้งนี้ ในส่วนของสินค้าอาหารออร์แกนิกไทยในตลาดสเปน พบว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนัก และมักเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทท้องถิ่น หรือบริษัทต่างชาตินำเข้ามาจัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ของตนเอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าว เช่น ข้าวหอมนิลออร์แกนิก ข้าวกล้องหอมมะลิออร์แกนิก ข้าวกล้องงอกหอมมะลิออร์แกนิก ข้าวออร์แกนิกหลากหลายชนิด รวมถึงมะพร้าวน้ำหอมออร์แกนิก อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ประกอบการไทย ตลาดอาหารออร์แกนิกในสเปนถือเป็นตลาดที่น่าสนใจอีกตลาดหนึ่ง และเป็นโอกาสอันดีที่ผู้ประกอบการไทยอาจพิจารณาส่งออกอาหารออร์แกนิกมายังสเปนให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารบรรจุถุง ผลิตภัณฑ์นม เครื่องดื่ม ธัญพืช ซอสและเครื่องปรุงรส น้ำมันมะพร้าวและผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว หรือขนมแผ่นข้าวอบกรอบ